มีไป
สองงวดต่อกันมานี่
ว่า ฮะ
สองเกียรติบกกลับคือกัน มางวดที่สองก็สองเกียรติอีก
เอ๊ะ
บกกลับอีกออกซ้อนสองเทียเลย
เออสองเจ็ดว่าหัน
เออ
เอาสูตรพ่อเฮ็ดนี่คือตรงเลย
เก้าสิบเอ็ด
โอ้
งวดนี้หนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียว
อืมหนึ่งตัวเดียวอยู่หลักหน่วยอีกต่างหาก
หนึ่งหลักหน่วย
อืม
ปาดโทษปาดโทษ
ไปหาเกียรติเอาเลย
<laughs> โอ้ให้หกศูนย์ กับเจ็ดสิบเอ็ด
เริ่ม
งวดนั้น
เมื่องวดนั้น
พ่อเอ่อพ่อ
เสียดายอยู่เสียดายว่าเศร้า
พ่อเพิ่น อ่าได้ยินแต่ว่าน่ะอิหยังก็อ่า เสี้ยนนั่นทำย่างบ่
กับยาง
ทำย่างว่าซั่นเด้อ <laughs> คันเด็กบอกเด็กถึงแล้วบ่เห็นเด้อว่าซั่นเด้อบ่บ่เห็นอีหลี <laughs> โอ้งวดนั้นเด้อเด้อทั้ง
ว่าที่ปาดปูน
ทั้งบนทั้งล่างโอ้ปะ
ปาดอัน
อืม
เฮ็ดให้ลูกซื่อหรอก
เอา
หาเขาจะขายอันนั้นอันนี้
เออมันได้หมดเลยอยู่ห่างทางเนาะพ่อเนาะอืม
เออ
โอ้บ่สูตรแม่นคักแต่งวดนั้น เนาะ มีไป
สองงวดต่อกันมานี่
ว่า ฮะ
สองเกียรติบกกลับคือกัน มางวดที่สองก็สองเกียรติอีก
เอ๊ะ
บกกลับอีกออกซ้อนสองเทียเลย
เออสองเจ็ดว่าหัน
เออ
เอาสูตรพ่อเฮ็ดนี่คือตรงเลย
เก้าสิบเอ็ด
โอ้
งวดนี้หนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียว
อืมหนึ่งตัวเดียวอยู่หลักหน่วยอีกต่างหาก
หนึ่งหลักหน่วย
อืม
ปาดโทษปาดโทษ
ไปหาเกียรติเอาเลย
<laughs>
ว่างันก็หาก็เปียดมันยังบ่ถือดอกกับพวกกู
อ่า ตอนมันก็มันเข้าศูนย์หาได้ล่ะ
มันเข้าศูนย์หา
โอ้พ่อ
มันเข้าหาอยู่
อ่า
แต่มัน บ่ถือกัน ครูมันเตี้ยแหละมันหัน
อ่าอ่าตาเลขวิ่งเข้า
เออเลยวิ่งเข้าแล้ว
งวดสองเจ็ดกับเข้าทั้งทั้ง
โอ้ยทั้งสองเที่ยทั้งสองงวด
กัน โอ้ไป
ทั้งบ่ได้เงินจักบาท
ไปว่าสิมันสิมาเนาะ
ไผว่ามัน ไปหาซุ่มนุ่มกับอาจารย์
อ่า เออ
มันเป็นตัวเดียวนี่แหละสองเจ็ดตัวเดียวนี่แหละผู้ว่าสนุก
เออ เป็นเป็นไปได้คือตัวนี้
มันจะไม่ค่อยออกเจ็ดสองตัวเขาอย่างว่าโอ้
อื ม อื
อืม
ม
นี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มันบอกศูนย์ห้านี่อืม
โอ้
นี่มันมันตรงกันนี่มันตรงกันหลายตัวมัน มันเลยออกกัน เจ็ดสองนี่
โอ
อืมอืม้ ซุ่มออกบวกนี่เป็นเป็นบวกเป็นบวกเป็นบวกกันขีดสองสี่สองสี่มัน มันส้นกัน
ครับ
มันออกตัวส้น
มันออกตัวชนกัน
อืม
งวดนี้ข่อยว่ามันสิออกตัวออกใส่กันอีกนี่ งวดนี้มันมันต้องออก
อืม
หมายถึงว่ามีหกอยู่บ่พ่อ
ใส่กัน หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
บัดนี้ก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่ มันต้องออกใส่กันงวดนี้ข่อยว่า
โอ้เลขหกตัวเมื่อนั้นมันเรียนในห้องเมืองนั่นน่ะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษแผ่นใหญ่ๆเลขห้าตัวสองฝั่งนี่เนาะพ่อเนาะ
เลขห้าตัว เลขห้าตัว เออฟังนี่ก็ฟังนี่ห้าตัวอืม
อ่าอ่าอ่า
อืม
ออกใส่กันชูงวดดิข่อยข่อยว่างวดนี้ออกใส่กันนี่งวดนี้
อื
มันจะเป็นตัวใดส่วนล่ะ
ม
บัดนี้พ่อเขียนไว้นี่แปดเก้าศูนย์
บัดนี้ แปดเก้าศูนย์นี่เป็นตัวเด่นนี่
โอ้ตัวเก่ง
อ่า
ตัวเก่งเลย
ของวันที่สิบหก
เนี่ยมัน
กรกฎาคมนี่
อืมเนี่ยมันมันมันต้องเข้า แปดเก้าศูนย์ ศูนย์นี่มันเป็นตัวดับ
อ่า
ความความเฮ็ดเด้นี่
ค่ะ
มันเป็นตัวดับ มันดับกับเด่นขึ้นกันเด้เด่นเด่น
เอาแปดกับชนกันตัวนี้พ่อ
อืมส้นมันส้นกัน
แปดตัวตัวท้ายกับตัวหน้ามันชนกันโอ้เพิ่นเลยยกมา
เออมันมันส้นกัน มันส้นกันสามตัวนี่เนื้อยก้มานี่
โอ แปดแปดเก้าศูนย์มาชนกันเลย
เออ
อืม
ทั้งสองสูตร
ขัน ขันมันบ่ออกแปดเก้าศูนย์นี่มันก็ออกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
อ่าหนึ่งหก
สองหกสองเจ็ด
ค่ะ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อืม
นี่ล่ะออกจังสี่ล่ะมันสิออกจังสี่ล่ะมันเลยเว้ย แต่ว่างวดนี้
งวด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 ที่แล้วมันมันออกอยู่บ่หนึ่งหกอยู่บ่พ่อเขียนไว้
ออกลางนี่นี่
นี่
อ่างวดที่แล้วหนึ่งหกล่าง
อืม อืมหนึ่งหกลางนี่เนี่ย
อืม
มันออกซื้อกันบ่หนึ่งหกกับศูนย์ห้ามันออกออกซื้อกันบ่
อ
โอ้แล้วเบิ่งจังซั่นพี่น้อง
ื ม
อืม
คือสองสูตรนี่เอามาร่วมใส่กัน
อันนี้มันผิดแต่พ่ออันจังซี่ขัดกากบาทไว้
อันอันกากบาท มันมันมันผิดผิดลางนี่
โอ้
อ่า
ถ้าอันไหนมันผิดมัน
อืมอืม
มันเป็นสูตรคำนวณ
เนี่ยมันผิดบ่เข้าตัวเด่นแหม
จ้ะ
บ่เข้าตัวเด่นนี่นี่มันมันเด่นเจ็ดตัวเดียวนี่
เอา
อืม
มันบ่เข้ามันออกเก้าหก เนี่ยมันเก้าหกก็ถึกเด้นี่
โอ้สถิติมาจากงวดนี่ว่าย้อนหลังหนึ่งปีเนาะ
ปีปีนี้แหละนี่
โอ้ของปีหกหก
อืม อื
อืมปีหกหกเนี่ย
ค่ะ
ม
นี่ก็ปีหกหกบ่ผิดเรื่องเดียวกันนี่
อ่า
อันนี้สูตรไหมบ่ว่านี่คนละสูตร
สามสูตรที่เล่นน้ำกันนี่มันตร้งกัน
โอ เป็นสูตร
เป็นเป็นตัวเดียวกันหมดนี่ เฮาเฮ็ด คนละอย่างเลยแต่มันให้มันเป็นตัวเดียวกัน
อ่า
ได้แปดได้เก้าได้ศูนย์นี่เนาะพ่อเนาะ
เนี่ย
โอ
มัน้มันคนละอย่างเลยเฮ็ดคนละอย่าง
โอ้สูตรมันมีสามสูตร
อืม
แต่ว่าบังเอิญเอ่องวดนี้คือว่าตรงกัน
มันมันตรงกันหมดสูตรแม่นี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 ่อันอันมัน
โอ้โอ้
อันมันเก่งกว่าหมู่ที่สุด
ครับผม
เลขเลขเก่งกว่าหมู่ที่สุดนี่
คือคือแถวนี้
สองปีกับสองปีนี่บ่ให้บ่ให้ผิดเลย
โอ้สองปีก็
โอ้
อืม
ติด
ห้าตัวนี่บ่ให้ผิดเลยนี่
คือมีเลขเพียงแค่หาตัวเท่านั้นเนาะพ่อ
อืม
อืม
อื ม
บ้านนี้หาหาสูตรมาใส่มันนี่ คนสูตร เนี่ยก็วิธีเฮ็ดมัน
อ่า
วิธีเฮ็ดมันวิธีเฮ็ด
<laughs> ตัวที่ออกมาเป็นตัวนี่
อืม
อืมวิธีเฮ็ดมัน
อืม
นี่ก็วิธีเฮ็ดมันอืมนี่นี่
อืม
ขันมันบ่ตรงกันปั๊บมันเฮ็ดจังได๋ยังไว้ก็บ่อยู่
โอ้บ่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 มีโอกาสออกพร้อม
อืม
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 จับคู่ให้จักบาททุกบาทในพ่อเอา
แต่งวดนี้ก็คือ
เออ
เนี่ย
สองสูตรสามสูตรคือมาบรรจบกัน
สองสูตร อันนี้จับคู่มาหรอบ่พ่อเนี่ย
จับคู่เลยนี่จับจับคู่เลยเนี่ย
จับ
ฮะ
เขียน
เนี่ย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 ตัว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 ดินคนหมู่ที่สุดเลย
เขียนนะ เอฟซีข่อยแห่งมีแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวพอสมมติไปก็จะเขียน้
โอ พี่น้องเอ้ย
อืมอืม
ตัวตัวเด่นที่สุดนี่บ่พ่อ
นี่นี่นี่สี่ตัวนี่
โอ้สี่ตัวยังก็คือเสี้ยนยังก็คือของเพิ่นเนอะพ่อเพิ่นเนอะ
อืม
เส้น
ทำยาง
ทำง่าย
อืม ทำย่าง
ทำยาง
ทำยาง
เซียนถ้ำยาง
หาจนพ่อเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อืมอืม
<laughs> มาเจอกันแล้ว
<laughs>
อืม
เจอโดยบังเอิญ
เออเนี่ยพ่อ
ไปพ่อว่า พ่อเอาคักๆเลยตัวเดียวเลยว่าสัตว์เนี่ย
เออ
อืม
พี่น้อง
นอนมาเลยละมื้อนั้นเนาะ
ออกของเพิ่นอีหลี
อืม อืมเนี่ยนี่
อื
มี
ม
อ่าสรุปทั้งหมดทั้งมวลออกมาเป็นจังซี่ได้อพี่น้องได้จับคู่นี่
นี่ เจ็ดสิบเอ็ดนี่ตัวเดียวเลย
โอ้เจ็ดสิบ
ขันเดียวเดียวเจ็ดสิบเอ็ดครับ เก้าแปดนี่
อ่า โอ้ ถ้าว่าเลขสามสูตรมันมา
เออ
มันมาใส่กัน
นี่นี่สูตรนี่สูตรนี่มันตรงกันนี่
ครับผม
เนี่ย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 
โอ้มันตรงกันเลย
สองสองสูตรนี่มันตรงกันคือสองคู่นี่ตัวนั้นเลย
โอ้
แปดเก้าเก้าแปด
มันจะออกตัวนี้วงตัวนี้เลย
ว่องเลยบ่พ่อ
เฮ้ย
อืมวงเลยเนี่ย
วงตัวเล็กก่อน วงตัวเล็กก่อน
เนี่ยเนี่ย ครับตัวนี้
เอาจะว่องไปนี่
โอ
ขั้น้เขียวแล้วว่องแล้ว
อืม
โอ
งวดนั้นก็ทีมชุดหัวไปน้ำหาบ่พ่อได้พี่น้องเขาทำเพิ่นว่า
้
<laughs>
ตอนนี้กำลังยุงอยู่เพีย
โอ้สาม
กำลัง กำลัง <laughs> ยากอยู่
คือสิเนี่ยสามสูตรนี่คือมาใส่ตัวนี้เลย
เออใส่ตัวนี้เลยตัวนึง
อืมใส่ตัวตัวเล็กวง
ตัวนี้ตัวนี้ยัง
เอาเป็นไงบ่เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งพร้อม
เจ็ดหนึ่ง
เป็นเป็นตะคูน
ฮะ
เด็กตัวนี้เป็นตะคูน
เป็นตะคุณ
อืมตัวนี้บ่เป็นตะคูน
อืมคือตรงๆว่าง่ายๆเอาพี่น้องนี่
เออคือบนตรงๆเลย
อ่าอันนี้ก็
บน
อืม
บน
สองเก้าแปดเลย
สามตัว
เอาสามตัวสรุปเขียนมาเลยเขียนมาเลยเป็นยังก็สองเก้าแปดรถ
เออ อืม
หือ สามตัวนี่คือสองเก้าแปดเลย
เออ
เอาสองเก้าแปด
โอ้ตรงตรงเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ไล่มือพอ
อืม
อืม
แม่พี่น้อง เอฟ ซี นะให้มือ
โอ้ตัวนี้เป็นเป็นตะคุณ
เออเป็นตะคูนตัวนี้
โอ้เป็นตัวล่างพร้อมทั้งสี่พร้อมเตี้ย
เออ
ไปกลับพร้อมทั้งสี่บอก
แล้ว
ต้องกลับพ่อกลับไปหาแล้วหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เอาไปแล้ว
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
แต่มันยังบ่เป็นดอกตัวนี้
ฮะ
เป็นยากที่สุด
อืม
ยังกลับไปซื้อๆ
โอ้ตัวนี้
อืม
โอกาสมาหน่อยเลย
บ่บ่มีเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ก็คือตัวนี้เลย
พอมีเปอร์เซ็นต์
อืมคือตัวนี้เลยนี่อืมสองตัว
เน้นเน้นตัวนี้ อ่า เอาบ่เนี่ยที่พี่น้องอาจจะมาบุญมาลางเนาะ
อืม
อืม
ก็คือเก้าแปดละพ่อเพิ่นเน้นบน
อ่าเน้นบน
อืม
อ่า
เขียนไปจักหน่อยเนาะพ่อบนเนาะ
เน้นบนเนาะ
เออบุญน่ะ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นสามตัวเนาะพ่อเนาะ
จะได้สามตัวกะเอาสองมาใส่เลย
อืม
แต่ว่าหนึ่งเจ็ดอาจจะลงล่าง
เออ
อืม
ไปกลับนำพี่น้องเพิ่นว่าเห็นบ่นี่
อืมครับแทบสิ
นี่ซ้ำนี่เลยนี่ไปตามที่จริงเป็นสองตัว
อืม
เป็นสองหางแต่ว่าเพิ่นกลับไปไปกลับพี่
อืม อื
เที่
ม
น้อง
ยนั้นก็เฮ็ดไว้จังซี่
ครับผม
นั่นแล้วพ่อก็เขียนไว้ให้
สิบเจ็ดตัวเดียว
โอ้
อ่า
ทนโทษลาง
คน
ห้อยกลับอีกต่าง
อ่า
โอ
หาก
เอ้อ
เพิ่นอาจารย์ซื้อนำบ่แม่นน้อยๆแสนเนาะ
โอ
อ่า
้
เพิ่นก็ซื้อแต่สิบเจ็ด
อันงวดที่เพิ่นเห็นไปพ่อ
เออ
บ่
นี่บ่ทันได้เห็นพี่น้อง
ของเพิ่นมีบ่อยู่นี่
อืม
จักแล้ว อัน
เพิ่นอาจารย์ ของเพิ่นอาจารย์เนี่ย
โอ
อืม้
อยู่ใส่บุญแล้วเพิ่นเขียนให้
อืม
อยู่คนละอัน
อันบ่มีบ่แม่นจะไปหาเมื่อกี้ไหมพ่อ
อืม
แล้วเพิ่นเปิดดูอยู่ไสบ่นี่ของว่าบ่มีในนี่พ่อกระดาษเสียหาอยู่
บ่มีบ่มี
อืม
ยังไปหาเด้เมื่อกี้นี่
โอ้
เก็บยังไปหา
เอาพี่น้องเอ้ย
เออ
สูตรเนาะ อ่าสองสูตรสามสูตรคุณพ่อ
นี่
อ่า
สูตรที่หนึ่งนี่
อืม
กับสูตรที่สองนี่
อ่า
อืม
เอาประกบกันประกบกันแล้ว
ครับ
มาตัดกัน
อ่า
มันถือกันสองคู่นี่เท่านั้น
โอ้ เอางบหน่อยอย่าพลาดได้อพี่น้องเด้อ เนาะมาบรรจบกันคือสองคู่
บ่บ่คือหมู่ดอก
อืม
โอ้
บ่คือหมู่
คันคันคือหมู่มันมันบ่ถือถึงเขาอันไว้ต่างหาก
โอ้คัดคือหมูนี่คือโอกาสซื้อก็ยาก
อืม ว่าหันก็ ก็เฮ็ดห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าเขาก็อันไว้
อ่า เออ
อืม
มันก็มาออกศูนย์ห้าเขาก็อันถืออยู่คือกัน
โอ้ อ่า อืม เอา
เขาอันไว้ตัวมันใครมันซื้อล่างข่อยก็ถือเดียวกัน
โอ
ข่อยยังบ่ซื้อ้ล่างหกสิบเอ็ดเนี่ย ที่หกหกสิบเอ็ดเนี่ย
เออ
นี่แม่เลขล่างข่อยว่างงวดว่าหันเนี่ย
โอ้
ต้องพอดีเลยบ่พ่อ
นี่นี่ไหม
ปะโต
อืม
เนี่ย เลข
อืม
ว่าสิซื้อ
อืม
กลับพร้อม
อืม
มันต้องถือคือว่ามันมัน
ครับผม
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ออกสิบหก อืม
อืม
หกหาง
หกหกหาง
หกหางเนาะพ่อื
อ มหกหนึ่งหนึ่งหกนี่เจ
อืม อืม
เอาวันนี้ให้หน่อยครับ
เนี่ย
อ่า
งวดนี้แห้งน้อยครั้งนี้
เออน้อย
อ่า
งวดนี้น้อย
เพราะว่าสูตรมันมันบรรจบกันแค่นี้
อืมมันมันมันจบกันแค่นั้น
โอ้
คันมันจบกันสามคู่สี่คู่มันก็หลายตัวไป
อ่าอ่า
อันนี้มันมันเข้ากัน
อืม
คือสองตัวกันเลข
อ่า
อืม
อืม มันก็มีอยู่หนึ่ง
อ่า
หนึ่งสามหนึ่งห้า
อืม
เก้าสี่สองแปดเก้าแปด
อืม
บัดนี้มันบ่มีบัดนี้
ครับผมสูตรนี้บ่มี
อืมสูตรมันเก่งนี่บ่มี
อ่า
สูตรนี้นี่สูตรเก่งกว่าหมู่ที่สุด
อื
อืมอืม
ม
มันมีแต่จังซี่นี่
ครับผม
ก็เลย ถอดมันลงมาไว้ทั้งใต้
อ่า เอาเข่งๆเลยพี่น้องเด้อเนาะก็คือว่ามันจบกันแค่นี้
เออ เออ อืม
เนาะก็นี่
มันสิเป็นตัวนี้แหละเลข
เออ
ตัวเก้าแปด
อืม
นะ ไปเขานั่งอยู่หันได้ล่ะ เออ
พี่น้องเนาะอ่าแคปหน้าจอเลย พี่น้องเซียนถ้ำยางมาพ่อคุณพ่อเพิ่นอีกเพิ่นให้งวดนั่นอัน
อืม อืม
หกศูนย์เนาะเข้าเต็มเต็ม เนาะก็เลยมาถือโอกาสว่าพ่อเพิ่นมื้อนี้ก็ผ่านมาก็พ่อก็เลยบ่โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
นำหายากหลาย เออ <laughs> อ่าเอาอย่าพลาดเซียนถ้ำยางครับผมเนาะคุณพ่อเพิ่นฟันมากคือสองเก้าแปดเน้นบนด้วย เนาะ
อืม
อ่าสำหรับอ่าเจ็ดหนึ่งก็
พูด
คูณไว้ อ่าคูณไว้พี่น้องเนาะพ่อเพิ่นให้มาแค่นี้ เนาะสองหางแค่นี้ได้อพี่น้องเด้อถือว่างบหน่อยอย่าพลาด เนาะสำหรับอ่าเซียนอ่าทำย่าง
ชื่อย่างละหาตัวเอง
ฮะ โอ้ลงมาแล้ว
บ่ คันสิซื้อซื้อย่างละหาตัว
เออ เออยังยังยังหาบ่ได้ติ
เออเออ
เออพ่อได้ฟังเนาะพ่อเนาะ
ร้อยกว่าบาท
เออพ่อได้ฟังเด้อพี่น้องเด้อพ่อได้ฟังก็ให้ไว้เป็น
พอได้ฟัง ถือเมื่อมีแห้งยาวเด้
เออพ่อได้เป็นแนวทาง อ่า โอ้เอาจะสั่นละพี่น้องเด้อขอบคุณแนวทางคุณพ่อเพิ่น
อืม
อ่า อ่า เพราะว่าเพิ่นมีสูตรของเพิ่น เฮ็ดได้อย่างดีเลยพี่น้องเนาะ
อืม
ก็สถิติเดินดีพร้อมเนาะ เอาตามนั้นละพี่น้องขอให้มีโชคมีหมาน้ำกันเนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดเก้าเก้าแปดเน้นเก้าแปดบนด้วยสามตัวสองเก้าแปด เนาะ แคปหน้าจอ เนาะพี่น้อง เอาชุดนี้ ขอให้มีโชคมีหมาน้ำกันโชคโชคมันหมานด้วยครับผมสวัสดีครับ